ถ้าความตายไม่ใช่จุดจบ ถ้าทุกสิ่งที่เราทำกำหนดการเดินทางครั้งต่อไป และถ้าเด็กตัวเล็กๆ ที่ยังอ่านหนังสือไม่ออก กลับพูดเรื่องราวในอดีตได้อย่างแม่นยำ จนตรวจสอบได้จริง คุณจะยังคิดว่าการกลับชาติมาเกิดเป็นเพียงเรื่องเล่า หรือมันคือความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านชีวิต คืนนี้เราจะพาคุณเดินทางไปทั่วโลก สำรวจงานวิจัย หลักฐาน และเรื่องราวจริงของผู้ที่จำอดีตชาติได้ ปริศนาที่ท้าทายความเชื่อและวิทยาศาสตร์ตลอดหลายสิบปี งานวิจัยสากล ทีม DOPS มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ในสหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย มีทีมวิจัยเล็กๆ ที่ทำงานเงียบๆ มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ทีมนี้ชื่อว่า Division of Perceptual Studies หรือ DOPS พวกเขาเก็บข้อมูลเด็กกว่า สองพันห้าร้อย คนจากหลายทวีปที่พูดถึงอดีตชาติของตนเอง หัวหน้าทีมอย่างดรเอียน สตีเวนสัน และต่อมาดรจิม ทักเกอร์ ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ตรวจสอบข้อมูลทีละข้อ เช่น ชื่อสถานที่ ครอบครัวเก่า รายละเอียดการตาย และรอยปานบนร่างกายที่เชื่อมโยงกับแผลในอดีตชาติ งานของพวกเขาไม่ได้ตั้งต้นเพื่อพิสูจน์ศาสนา แต่เพื่อตอบคำถามว่า ความตายคือการสิ้นสุดจริงหรือไม่ ปานและบาดแผล ในบรรดาเคสทั้งหมดที่ DOPS ศึกษา พบว่ากว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเด็กมีรอยปาน หรือความพิการ ที่ตรงกับบาดแผลการตายในอดีตชาติ มีเด็กที่เกิดมาพร้อมปานวงกลมสีเข้มตรงหน้าอก เมื่อตรวจสอบ พบว่าคนที่เขาอ้างว่าเคยเป็น เสียชีวิตจากกระสุนปืนทะลุอกในที่เดียวกัน บางคนเกิดมานิ้วกุดหรือขาพิการ ซึ่งตรงกับบันทึกการเสียชีวิตที่ระบุว่าบุคคลนั้นเคยถูกอาวุธตัดอวัยวะ สิ่งเหล่านี้อธิบายยากด้วยคำว่าบังเอิญ เพราะมันมากเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ อินเดียเคชันติเทวี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่กรุงเดลี เด็กหญิงวัยเพียงสี่ขวบ ชื่อชันติเทวี เริ่มพูดกับครอบครัวว่า เธอไม่ได้เป็นลูกสาวของพ่อแม่ในชาตินี้ แต่เธอมีสามีชื่อเคดานาธและมีลูกชายที่เมืองมัทุรา เด็กหญิงพูดถึงบ้านหลังเก่า รายละเอียดเครื่องครัว เสื้อผ้า และบอกว่ามีหีบเล็กๆ ซ่อนเงินไว้ใต้เตียง เมื่อผู้ใหญ่พาเธอไปยังเมืองมัทุรา เธอเดินนำไปยังบ้านของครอบครัวเก่าทันที และจำสมาชิกในบ้านได้ทุกคน แม้กระทั่งสามีเก่าที่มาพบหน้า เธอยังกล่าวว่า ทำไมท่านถึงแก่ลงมากเช่นนี้ ซึ่งสร้างความตกตะลึงต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก กรณีนี้ถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ และกลายเป็นหลักฐานที่มีชื่อเสียงที่สุดของอินเดีย เจมส์ ไลลิงเกอร์ นักบินสงครามโลก เจมส์ ไลลิงเกอร์ อายุเพียงสองขวบ เริ่มฝันร้ายทุกคืน เขากรีดร้องว่า เครื่องบินตก ไฟลุก เขาเริ่มวาดรูปเครื่องบินคอแซร์ตกในทะเล และพูดถึงเรือนาโทมาเบย์กับเพื่อนนักบินชื่อแจ็คลาเซน ซึ่งไม่ควรอยู่ในความรู้ของเด็กเล็ก เมื่อครอบครัวตรวจสอบ พบว่านาโทมาเบย์คือเรือบรรทุกเครื่องบินจริงในสงครามโลกครั้งที่สอง และมีนักบินชื่อแจ็คลาเซนจริง ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เจมส์เล่าว่าเขาคือเจมส์ฮัสตันจูเนียร์ นักบินที่ถูกยิงตกปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และข้อมูลทั้งหมดตรงกับเอกสารของกองทัพสหรัฐอย่างไม่น่าเชื่อ ไรอัน แฮมมอนส์ เป็นเด็กชายชาวอเมริกัน เรื่องราวของเขาเริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาอายุสี่ขวบ เขาเริ่มมีฝันร้าย และเล่าเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับชีวิตในฮอลลีวูดในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ให้กับแม่ฟัง เขาเล่าถึงเรื่องราวต่างๆที่เฉพาะเจาะจงมาก เช่น การเดินทาง การเต้นบนเวทีบรอดเวย์ และมีภรรยาหลายคน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจคือ เมื่อแม่ของเขาได้นำหนังสือเกี่ยวกับยุคทองของฮอลลีวูดมาให้ดู ไรอันได้ชี้ไปที่ภาพชายคนหนึ่ง ที่เป็นเพียงตัวประกอบในภาพยนตร์เก่า และบอกว่า นั่นคือผม หลังจากนั้น แม่ของไรอันได้ติดต่อดรจิมทักเกอร์ จิตแพทย์เด็กและศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาเรื่องการระลึกชาติ ดรทักเกอร์ได้ทำการตรวจสอบข้อมูล และพบว่าชายในภาพคือมาร์ตี้ มาติน ซึ่งเป็นตัวแทนนักแสดงและนักเต้นที่เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จากการตรวจสอบอย่างละเอียด ดรทักเกอร์สามารถยืนยันรายละเอียดที่ไรอันเล่าได้ถึง ห้าสิบห้า ข้อ ซึ่งรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทาง การมีภรรยา ห้า คน และที่อยู่บนถนนที่ชื่อร็อกส์บิวรีในเบเวอร์ลี่ฮิลส์ เช่นเดียวกับกรณีการระลึกชาติอื่นๆ เมื่อไรอันเติบโตขึ้น ความทรงจำในอดีตของเขาได้จางหายไป ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่พบได้บ่อยในกรณีศึกษาเหล่านี้ แคเมรอน มาคเลย์ เด็กชายที่จำอดีตชาติได้ ถือเป็นหนึ่งในกรณีที่โด่งดังที่สุด ชีวิตในอดีตชาติของเด็กชายวัยเพียงสองขวบ ได้เล่าเรื่องราวที่น่าประหลาดใจให้แม่ของเขาฟัง เขาบอกว่าเขาเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังสีขาว บนเกาะที่ชื่อว่าเกาะบาร่า ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ ที่อยู่ห่างไกลในหมู่เกาะเฮบริดีสของสกอตแลนด์ เขาพูดถึงบ้านของเขาและครอบครัวของเขาในอดีต ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเล่าว่าเขามีพ่อชื่อเชนโรเบิร์ตสัน และมีน้องสาวอีกคนหนึ่ง รวมถึงมีสุนัขสีขาวดำ เขาพูดถึงรถยนต์ของพ่อที่ขับลงไปในร่องน้ำ และรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างการที่พ่อของเขาสูญเสียแขนข้างหนึ่งเนื่องจากอุบัติเหตุ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ เขาเล่าถึงสนามบินที่เครื่องบินสามารถลงจอดบนชายหาดได้ ซึ่งฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่ในความเป็นจริงแล้วสนามบินของเกาะบาร่า เป็นแห่งเดียวในโลกที่ใช้ชายหาดในการขึ้นลงของเครื่องบินพาณิชย์ เด็กชายตัวน้อยดูเหมือนจะคิดถึงและอยากกลับไปหาครอบครัวในอดีตมาก ด้วยความต้องการที่จะเข้าใจและให้คำตอบแก่ลูกชาย แม่ของเขาจึงติดต่อนักวิจัยด้านการระลึกชาติที่มีชื่อเสียงอย่างดรจิมทักเกอร์ จากมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ซึ่งได้ขอให้ครอบครัวอนุญาตให้เขาสามารถถ่ายทำสารคดีเพื่อบันทึกเรื่องราวนี้ไว้ ในปี สองพันหก แคเมรอนและครอบครัวได้เดินทางไปเกาะบาร่า พร้อมกับทีมสารคดี เมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงเกาะ แคเมรอนซึ่งไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนเลย กลับจำทางได้อย่างน่าประหลาด เขาชี้ให้ดูจุดต่างๆที่เขาเคยพูดถึง และเมื่อไปถึงที่นั่น เขาสามารถระบุตำแหน่งบ้านสีขาวหลังหนึ่งได้อย่างถูกต้อง ตรงตามที่เขาเคยบรรยายไว้เป๊ะๆ เมื่อไปถึงบ้านหลังนั้น พวกเขาได้พบกับหญิงชราที่เป็นเจ้าของบ้าน เธอเปิดเผยว่า เธอมีลูกชายชื่อเชน ซึ่งมีน้องสาวและสุนัขตามที่แคเมรอนบอกไว้ และข้อมูลที่น่าตกใจที่สุดคือ เชนโรเบิร์ตสัน เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ตรงกับที่แคเมรอนเล่าไว้ทุกประการ ความลึกลับของจิตวิญญาณ ชีวิตหลังความตาย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ หากยังมีเรื่องราวของซูซานคาเนม ที่ถูกบันทึกโดยดรเอียน สตีเวนสัน นักจิตวิทยาและนักวิจัยด้านการระลึกชาติชื่อดัง ซูซานคาเนม เป็นเด็กผู้หญิงชาวเลบานอน ที่เมื่อเธออายุได้เพียง สิบหก เดือน เธอก็เริ่มแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติ โดยเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วพูดซ้ำๆว่า ฮัลโหลเลลา ซึ่งเป็นชื่อของลูกสาวในอดีตชาติของเธอ ซูซานยืนยันว่าในอดีตเธอคือผู้หญิงชื่อฮานานมันซัว ซึ่งเสียชีวิตขณะเข้ารับการผ่าตัดในสหรัฐอเมริกา และเธอพยายามจะโทรหาลูกสาวชื่อเลลาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิต หลังจากนั้น สิบ วัน ซูซานคาเนมก็ถือกำเนิดขึ้นเมื่ออายุประมาณสองขวบ ซูซานสามารถจดจำชื่อของสามี ลูกๆ พ่อแม่ และพี่ชายรวมทั้งหมด สิบสาม คนของเธอในอดีตชาติได้ และยืนยันว่าครอบครัวที่แท้จริงของเธออยู่ที่อื่น ในที่สุดซูซานก็ได้พบกับครอบครัวเก่าของเธอ โดยเธอสามารถเล่ารายละเอียดต่างๆ ที่มีเพียงแม่และภรรยาเท่านั้นที่รู้ รวมถึงเรื่องราวในวัยเด็ก และรายละเอียดการแต่งงานกับสามีในอดีตชื่อฟารุก นอกจากนี้เธอยังจำสูตรการทำขนมหวานชนิดหนึ่งของชาวเลบานอนที่ชื่อว่านามูราได้ และสามารถเขียนเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งออกมาเป็นลายมือที่ไม่มีใครอ่านออก เรื่องราวของซูซานคาเนมได้รับการยอมรับจากครอบครัวฮาทุม ว่าเธอคือการกลับมาเกิดใหม่ของฮานันมันซู หรือในอีกชื่อหนึ่งคือซาดา และทั้งสองครอบครัวก็ได้ติดต่อแลกเปลี่ยนการไปมาหาสู่กันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากคือ เด็กหญิงพิมพวดี แต่กรณีนี้แตกต่างจากการระลึกชาติทั่วไป เพราะเธอไม่ได้กลับมาเกิดใหม่เป็นเด็ก แต่เป็นเรื่องราวของวิญญาณที่สามารถสื่อสารและระลึกชาติได้ และเรื่องราวนี้ถูกบันทึกไว้โดยนายแพทย์อาจินบุญยเกต ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องโดยตรง เรื่องราวเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เมื่อนายแพทย์อาจินบุญยเกตกำลังป่วยด้วยอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง และต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังพักอยู่ ก็ปรากฏร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งในชุดไทยโบราณที่ข้างเตียง เด็กหญิงคนนั้นมีชื่อว่าพิมพวดีโหสกุล เธออ้างว่าเป็นลูกสาวของหมออาจินในอดีตชาติ ที่เสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกตั้งแต่อายุเก้าขวบ และเธอยังไม่ไปเกิดใหม่ เนื่องจากเป็นห่วงพ่อ และต้องการชดใช้กรรมบางอย่างร่วมกับพ่อในชาติปัจจุบัน พิมพวดีสามารถเล่ารายละเอียดชีวิตของหมออาจินในชาติก่อนได้อย่างแม่นยำ ทั้งชื่อแซ่ รายละเอียดของครอบครัว และเธอได้บอกสาเหตุที่ทำให้หมออาจินต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดศีรษะ เธอเล่าว่าในอดีตชาติ หมออาจินเป็นผู้คุมนักโทษในสมัยรัชกาลที่สาม และได้ทำกรรมที่ไม่ดีไว้กับนักโทษคนหนึ่ง โดยการบีบขมับและทรมานนักโทษโดยปราศจากความเมตตา ทำให้วิญญาณของนักโทษนั้นสาปแช่งไว้ และผลกรรมนั้นส่งผลมาถึงชาติปัจจุบันที่ทำให้เขาต้องป่วยด้วยโรคทางประสาทและปวดศีรษะอย่างหนัก สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ พิมพาวดียังมีพลังในการช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะของหมออาจินได้ โดยเมื่อเธอแตะที่ศีรษะของเขา อาการปวดก็จะทุเลาลงชั่วขณะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แพทย์และพยาบาลที่ดูแลต่างก็ประหลาดใจ เรื่องราวของเด็กหญิงพิมพาวดีนี้ได้รับการบันทึกและเผยแพร่ในภายหลัง และถือเป็นกรณีที่โดดเด่นมากในวงการศึกษาเรื่องจิตวิญญาณของไทย เพราะนอกจากจะเป็นการระลึกชาติแล้ว ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องของกรรม และการชดใช้กรรมข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำสอนในพระพุทธศาสนา เรื่องราวเหล่านี้อาจเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าชีวิตไม่ได้จบลงที่ความตาย แต่ยังคงเดินทางต่อไปในอีกบทบาทใหม่ แล้วคุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณระลึกชาติได้จริง ๆ คุณจะทำอย่างไร คุณจะเลือกตามหาคนที่คุณรักในอดีต หรือจะใช้โอกาสนี้แก้ไขสิ่งที่ค้างคาใจ ลองพิมพ์เล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับฟังเรื่องเล่าลี้ลับดีๆ ที่เราจะนำมาฝากอีกครั้งในตอนต่อไป